ไอโดม วันนี้กูจะไปหมุนลูกเด้งใช้เหรียญ 10 เท่านั้น ไป วิ่ง
มา มันจะนานเพราะตรงแรกนี่แหละ
ถ้าเราเจอหมามา
บอกว่าถ้าหมามา
เจอ ไม่เป็นไร
ก็นี่มันเงินเรา มันนานช่วงแรกใช่ไหม
นานช่วง 2 เดือน
ไม่อะ
มาถ่ายเลย ถ่ายตรงนี้ จะมา
เฮ้ย ได้แล้ว
เฮ้ย
มา เฮ้ย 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 ลูกใส ลูกใส ลูกใสวะ ได้ลูกใสวะ มีอีกนะ
โอ้ ลูกธรรมดา
เดี๋ยวป่ะ
ลูกใส